ไปเที่ยวเกาะยาวใหญ่กันนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเราไปเที่ยวเกาะยาวใหญ่นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดพังงา พวกเราจะพักที่นี่กัน 2 คืน การเดินทางต้องใช้เรือสปีดโบ๊ทหรือเรือเฟอร์รี่ จากท่าเรือบางโลง แต่ก็มีหลายท่าเรือนะคะ แล้วแต่เราจะเลือก โดยใช้เวลาในการเดินเรือประมาณครึ่งชั่วโมงไปลงท่าเรือของลาด ส่วนราคาตั๋วนักท่องเที่ยวคนละ 400 บาท ส่วนคนไทยคนละ 250 บาท จากนั้นเราใช้รถสองแถวเข้าโรงแรมคนละ 200 บาท ใช้เวลาเกือบ 40 นาที โรงแรมนี้มีหาดส่วนตัวมีกิจกรรมเป็นพวกเรือคายักนะคะ แล้วก็หาดส่วนตัวสามารถเดินเล่นชิวๆยามเย็นได้ แทบจะไม่มีนักท่องเที่ยว เป็นเกาะที่ค่อนข้างสงบค่ะ สงบไปเหมาะสำหรับคนที่ชอบความสงบสำหรับคนที่ไม่ชอบแสงสีเสียง เพราะว่าเงียบจริงเงียบจังเกือบได้ไปนั่งคุยปรับทุกข์กับเขียดตะปาเสียงจิ้งหรีดและร้องระงมในยามค่ำคืน ส่วนกิจกรรมกลางวันพวกเราเลือกเป็นเช่ามอเตอร์ไซค์ขับเล่นในเกาะนะคะ ขับทั้งวันกลางแดดร้อนขับจนตูดเปียกขาต่างกันเลยทีเดียว ใดๆคือธรรมชาติทะเลสวยนะคะ สงบเงียบเหมาะสำหรับพวกคนที่หลบหลีกผู้คนมาปลีกวิเวกมาคุยกับเขียดกับกบมดแมลงอะไรต่างๆสำหรับคนที่เบื่อกับการคุยกับคน ส่วนความคิดเห็นส่วนตัวเรามาแล้วและคิดว่าไม่น่าจะมาอีกเพราะว่ามันสงบไป พวกเราชอบความครื้นเครงบรรเลงบันเทิงใจส่วนร้านอาหารมีให้กินนะคะ ราคาก็นักท่องเที่ยว ส่วนเมนูหมูไม่มีนะจ๊ะเพราะคนพื้นที่เป็นส่วนใหญ่เป็นคนอิสลามน่ารักใจดีและเป็นกันเองจ้า